เวียดนามสงสัยและข้องใจว่าทำไมคนชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวถึงได้เข้ามาเที่ยวชมในประเทศไทยมากมายมหาศาลขนาดนี้ ทั้งที่ไม่ว่าจะเป็นประเทศเวียดนาม ประเทศลาวเองก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมากพอที่จะเข้ามาเที่ยวในประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงนั่นเองนะทุกคน คลิปนี้แพรวาก็ในฐานะที่แพรวาได้เที่ยวชมประเทศไทยค่อนข้างจะเยอะเนาะ ช่วงนี้ที่ได้ไปบ่อยๆ ออกข้างนอกนะคะ อยากจะบอกว่ามันมีเหตุผลและมีเหตุปัจจัยนะทุกคนว่ามันเกิดจากอะไร ในมุมความคิดของแพรวานะ แพรวาคิดว่านะ มุมเล็กๆ นะคะ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยจ้า กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนนะจ๊ะ บ่ว่าจะเป็น FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ทั้งต่างประเทศนะจ๊ะ มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า วันนี้นะคะทุกคน แพรวาก็จะมาเล่าเนาะในมุมความคิดที่หลายๆ คนสงสัย คอมเมนต์จากประเทศเวียดนาม โดยเฉพาะประเทศเวียดนาม แล้วก็คอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนลาวเนาะว่านักท่องเที่ยวที่ได้เข้าไปเที่ยวในประเทศลาวอาจจะเยอะอยู่เป็นบางช่วง แต่ไม่เยอะมากเพียงพอ แต่คนเวียดนามบอกว่า คอมเมนต์นะทุกคนบอกว่าทำไมถึงได้เข้ามาน้อยจังเลย อะไรประมาณนี้ต่างๆ นานา ในมุมความคิดของแพรวานะคะ แพรวาจะพูดเนาะว่าเหตุผลที่มันเยอะนะ เอาเป็นว่าในสิ่งที่เราชอบแล้วกันนะทุกคน ในสิ่งที่แพรวาชอบและสิ่งที่แพรวาคิดนะ คือแพรวาคิดว่านะ ถ้ามาอยู่ในไทยเนี่ย สิ่งที่เราคิดว่ามันง่ายและมันสะดวกสบายคือการเดินทาง การเดินทาง และไม่ว่าจะเดินทางไปไหน นั่นก็คือการเดินทางในการเดินทางที่สะดวกสบาย ถึงจะแออัด ถึงจะมีช่วงมีช็อตที่รถติด แต่เชื่อเถอะว่าในการเดินทางมันสะดวกสบายมาก อย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเนาะ ถนนเยาวราช ก็บางครั้งอาจจะรถติด แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศ หลักๆ คือจะมีแต่ชาวต่างประเทศนะ ที่แพรวาไปนะทุกคน คือเยอะมาก แน่นหนาแบบโอ้โห ที่แพรวาได้ไปเที่ยวชมประตูน้ำอ่ะ คือเยอะมากทุกคน โดยในเพาะในห้างหรือว่าถนนหน คือในถนน แต่ทำไมบางคนก็สงสัยว่าทำไมจราจรของเขาไม่ติด ก็อาจจะเป็นบางช่วง บางที่ก็ติด เพราะว่าแพรวาเคยไปจุดหนึ่งอ่ะ คือจะเข้าเซ็นทรัลอ่ะ ใช่เซ็นทรัลทุกคนนะคะ หรือว่าแถวๆอะไรนะ สยามพารากอนทุกคน หรือว่าแถวสยามอ่ะ คือถนนนั้นที่แพรวาเคยไป โอ้โห รถมันก็ติดนะ เพราะว่ามันเป็นที่ในตัวเมืองเนาะ แต่ถ้าต่างจังหวัดในบางที่มันก็ไม่ติด อย่างเช่นครั้งล่าสุดที่แพรไปถ่ายก็คือ ใน ถนน ที่แพรวาถ่ายก็คือในห้างเนาะหน้าห้างเซ็นทรัลเวสเกตอ่ะ ก็คือแพรวายืนดูนะทุกคนอยู่เกือบจะเป็นชั่วโมงอ่ะคือถนนมันมีสี่เลนใช่ไหมและด้านบนมันก็จะมีรถไฟฟ้าด้วย แต่ทีนี้มันคือมันไม่ติดอ่ะมันก็แบบปล่อยแบบสบายๆลื่นไหลไปง่ายๆก็คือบางที่ก็จะติดบางที่ก็ไม่ติดมันก็มีปะปนกันไป แต่เหตุผลหลักนะอันนี้คือพูดในมุมคร่าวๆเนาะแต่เหตุผลหลักที่ คนเวียดนามและก็คนลาวสงสัยว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงได้เข้ามาเที่ยวชมประเทศไทยเยอะจัง เหตุผลนะแพรวาว่าก็คือเรื่องการใช้ชีวิตหรือว่าการไปสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถไฟฟ้าแท็กซี่แล้วก็คือสถานที่อะไรโดยเฉพาะรถไฟฟ้านะทุกคนถ้าเราจะไปเที่ยวไหนเนี่ย แค่ขนาดแพรวาที่อยู่ในจุดนนเนี่ยอยากจะเข้าตัวเมืองเนี่ยคือมันง่ายมากเลย เราเดินเรานั่งวินมอเตอร์ไซค์ออกไปแป๊บเดียวเราก็ถึง อะไรนะสถานีรถไฟฟ้าแล้วทุกคนคือมันเป็นถนนใหญ่แล้วออกไปง่ายมากและมันก็มีเชื่อมโยงไปนู่นๆเลยแพรวา ไม่คิดว่าในชีวิตของตัวเองจะได้นั่งรถหรือว่าท่องเที่ยวได้เยอะขนาดนี้ <laughs> พอมาอยู่จุดนี้แล้วมันทั้งมีวันหยุดมีวันที่เราไปและมันสิ่งสำคัญคือมันอยู่ใกล้กับสถานที่ที่มันสะดวกสบายถ้าเราอยากไปไอคอนสยามหรือสยามพารากอนนะเราก็แค่นั่งรถไฟฟ้าแต่เราจะต่อสายนี้สายนี้ไปที่นี้และการจราจรเขาบอกเรา ทุกอย่างเลยสิ่งที่แพรวาชอบที่สุดนะ และก็เข้าใจมากนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเที่ยวประเทศไทยคือ แค่เรานั่งรถไฟฟ้าทุกคนเราจะลงจุดไหน เราจะไปจุดไหนจะมีบอกเราทุกอย่างเลยคือจุดนี้ที่ชอบมากเลยเพราะว่าเชื่อไหมว่าแต่ก่อนอะแพรวาเป็นคนหนึ่งที่ชอบ เดินทางด้วยรถเมล์ ชอบเดินทางด้วยรถเมล์มากๆเลยแทบจะไม่ได้นั่งแท็กซี่เลยเพราะอะไรถึงไม่นั่งแท็กซี่เพราะว่าแพรวาเป็นคนที่ไม่ชอบนั่งรถแอร์ เพราะถ้านั่งแล้วแพรวาจะปวดหัวเวียนหัวอยากจะอ้วกอยากจะอาเจียนนะคะทุกคนก็เลยไม่อยากจะนั่ง และสิ่งที่แพรวานั่งบ่อยที่สุดแล้วก็รู้เส้นทางแต่ก่อนแพรวาจะอยู่ที่จรัญเนาะ จรัญสนิทวงศ์มันจะมีรถเมล์เยอะมากมันจะไปโน่นไปนี่ไปท่าน้ำนนท์ไปเที่ยว ไปเที่ยวเดอะมอลล์ไปห้างไปพระรามสองแต่ก่อน วัยรุ่นนะทุกคนเขาจะนิยม ไปเดินเล่นเนาะ ที่หลังสวนที่พระราม 2ทุกคนนะ นั่นแหละคือแบบศูนย์รวมคนต่างด้าวเลยก็ว่าไปได้นะ ถ้าใครย้อนไปในประมาณ <laughs> 10 15 ปีหลังอะทุกคนคือจะรู้เลยว่า ถ้าย้อนไปในจุดนั้นอะ ถ้าเราไปหลังสวนเดินออกจาก เซ็นทรัลพระราม 2ทุกคน ถ้าเดินออกไปข้างหลังแล้วจะรู้เลยว่าโอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยมีชาติอะไรบ้าง ยกตัวอย่าง พม่าลาวกัมพูชาเขมร หรือว่าถ้าแพรวาเรียกผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะแต่ที่แน่ๆคือมีลาว มีคนลาวในนั้นเต็มอาญะเต็มเยอะเพราะว่ามันจะใกล้กับตลาดบางบอนทุกคนแพรวาจำได้ว่าย้อนไปสมัยก่อนนะคือที่ตลาดบางบอนเนี่ยจะมีคนลาวเยอะมาก เยอะสุดๆเลยค่ะแล้วก็จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็อาจจะเยอะอยู่มั้งเพราะว่าแพรวาก็ไม่ได้ไปหลายปีแล้วเซ็นทรัลพระราม 2เนาะแล้วก็หลังสวนจะมีจัดงานนู่นนี่นั่นคือแบบโอ้โหอลังการมากเลยและนี่แหละไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ หลายปีหรือว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวชมประเทศไทยเยอะมากเพราะว่าการจราจรหรือว่าการใช้ชีวิตการเดินทางมันสะดวกสบายมันง่ายมากนะทุกคนมันง่ายมากๆเลยแหละ อันนี้ก็คือจุดหนึ่ง และจุดที่สองและเป็นเหตุผลหลักก็ว่าไปได้หลักแล้วหลักอีกทุกคนก็คือการ ของกินของบริโภคของข้าวของเครื่องใช้เนาะแพรวาจะชอบมากจะชอบพูดมากๆเลยว่าประเทศไทยมีของดี มากคืออะไร นอกจากวัฒนธรรมหรือว่านิสัยใจคอหรือว่าการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ยังมี ของกินของใช้ นี่แหละทุกคนคือจุดสำคัญคือจุดขายเลยนะจะเรียกว่าจุดขายหรือว่าจุดเด่นเลยก็ว่าไปได้เพราะว่า ของกินของใช้ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเชื่อไหมว่าถ้าเราไปเดินตลาดนัดเนี่ย เราอะคิดไม่ออกว่าเราจะกินอะไรทำไมถึงคิดไม่ออกล่ะเพราะว่ามันเยอะเกินไปไง <laughs> มันเยอะเกินไปเลยเราเลือกไม่ถูกว่าเราจะกินอะไรจนแบบ ไม่รู้จะกินอะไรอะคือต้องพูดอย่างนี้เลยนะทุกคน ไม่รู้จะกินอะไรดีอ่ะคือ ไม่มีอะไรกินไม่รู้จะกินอะไร ที่คุณพูดแล้วมันไม่มีอะไรกินคือมันมีเยอะเกินไปและคุณเคยได้กินทุกอย่างแล้ว แต่ในมุมที่กลับกันนะบางคนที่เขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะคือแบบไม่ได้โฟกัสเรื่องแบบต้องจะกินคือแบบฉันจะไปซื้อของกินคือจะเหมามาหมดเลยคือแบบนั่นแหละคือทำไมถึง คนไทยเนาะพูดง่ายๆก็คือ จะพูดว่าอ้วนไม่ใช่นะทุกคนเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์เพราะว่าการอยู่การกินการใช้ชีวิตของเขามันสะดวกสบายและมันง่ายมาก เป็นอิสระเสรีมากนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนี่แหละ คือเหตุผลหลักที่ทำให้นักท่องเที่ยวนะ หรือว่าหลายๆ ประเทศหลายๆ คนที่อยากจะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยถึงจะทยอยไปประเทศลาว แล้วก็ไปต่อที่ประเทศเวียดนามอะไรต่างๆ นานาทุกคน คือเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นตัวรองนะ แต่อยากให้มองว่าเขาคือตัวหลัก เราต้องยอมรับ เพราะว่าการใช้ชีวิต การจราจร การแบบว่าของกินของใช้ทุกคน คือทุกอย่างมันคือตอบโจทย์และทุกอย่างมันคือเพอร์เฟกต์อะทุกคน คือมันแบบมันให้โจทย์หมดแล้ว แต่ว่าเหลืออีกแค่ว่าเราจะไปต่อไหม ถ้านักท่องเที่ยวคิดว่าเราจะไปต่อ เราถึงจะได้รับนักท่องเที่ยวนะคะ นี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนเวียดนามหรือว่าคนลาวถึงได้สงสัยว่าทำไมนักท่องเที่ยวในไทยถึงเยอะอะไรมากมายนะคะทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะ อยากจะบอกเลยว่ามันเป็นแค่ความคิด หรือว่าเป็นสิ่งที่แพรวาได้สัมผัสเองนะทุกคน ไม่ได้รวมกับใครทั้งนั้นนะ มันเป็นสิ่งที่แพรวาได้สัมผัส และเป็นความชอบของแพรวาเรื่องการกิน และก็เรื่องแบบว่าเราออกไปไหนก็แล้วแต่เราใช้ชีวิตสะดวกสบาย อย่างเช่นนะ แพรวาจะไปเนี่ย โทรเลยทุกคน โทรกิ้ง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 เลย โทรศัพท์ในมือถือเนี่ย เราโทรไปเลย โทรไปให้พี่วินมอเตอร์ไซค์เข้ามารับเราถึงที่ แล้วเราก็นั่งออกไป หลังจากที่เราลงรถปุ๊บ เราก็ขึ้นสะพาน นั่งรถต่อไปเลย แล้วก็ถึงจุดหมายห้างที่ใหญ่มากก็คือเซ็นทรัลเวสเกตที่แพรวาอยู่ เห็นไหมคะ คือมันสะดวกสบายทุกคน การจราจรหรือว่าการใช้ชีวิตการไปการมา มันสะดวกก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะทุกคน เหตุผลหลักที่นักท่องเที่ยวนิยมแล้วก็อยากเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเนาะ โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และที่สำคัญที่สุด แพรวาขอกราบขอบพระคุณนะคะ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็ดูโฆษณานะคะ น้องแพรวานำเด้อ แล้วก็ติดตามเนาะ รับชมรับฟังดูแพรวาพูดจนจบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมดูโฆษณาให้แพรวาด้วยนะคะ จะได้มีค่าขนมในการเดินทางนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ